สวัสดีตอนเย็นครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำวันนี้มีลักษณะของการเคลื่อนไหวและทรงตัวในระดับที่สูง โดยราคาเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าจุดหกสอง ระหว่างวันย่อตัวแต่ระดับต่ำสุดเพียง หนึ่งพันแปดร้อยห้า ขณะที่ระหว่างวันราคาขยับและปรับตัวขึ้น แต่ระดับสูงสุดของวันบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ปัจจุบันราคายังเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับดังกล่าว โดยบวกขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดเก้าสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แม้ว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวและทรงตัวในระดับสูงได้ แต่การขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำยังคงไม่มากนัก จะเห็นได้ว่าโซนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ยังคงเป็นระดับสูงสุดในรอบที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเมื่อราคาขยับหรือปรับตัวเข้าใกล้ระดับดังกล่าว ยังคงมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา ดังนั้นพอราคาขยับหรือปรับตัวเข้าใกล้ ยังคงเห็นในส่วนของการขยับหรือการปรับตัวขึ้นที่เป็นไปอย่างจำกัด ทั้งนี้ทองคำระหว่างวันได้รับแรงหนุนจากประธานคณะกรรมาธิการยุโรปหรือนายชาลมิเชล เรียกร้องให้เหล่าผู้นำประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ผ่าทางตัน เพื่ออนุมัติโครงการเงินกองทุนฟื้นฟูวงเงิน เจ็ดจุดห้า แสนล้านยูโร ซึ่งความพยายามจัดตั้งกองทุนดังกล่าว เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือเยียวยาเศรษฐกิจของสหภาพยุโรป จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากระตุ้นให้สกุลเงินยูโรมีทิศทางแข็งค่าขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ สี่ เดือนเมื่อเทียบกับดอลลาร์ จนหนุนให้ราคาทองคำขยับและปรับตัวขึ้น อย่างไรก็ตามการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำเป็นไปอย่างจำกัด เนื่องจากดัชนีหุ้นกลุ่มการเงินของ ซี เอส ไอ สามร้อย ตลาดหุ้นจีนบวกแรง ดีดขึ้นมาถึง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปรับตัวบวกขึ้น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากคณะกรรมการกำกับดูแลธนาคารและประกันภัย เพิ่มเพดานการลงทุนในหุ้นสำหรับบริษัทประกันภัยให้สามารถลงทุนในสินทรัพย์หุ้น ภายใต้ความพยายามนำเงินไปลงทุนระยะยาวมากขึ้น ทั้งนี้การขยายเพดานดังกล่าว ส่งผลให้มีมุมมองเชิงบวกต่อทิศทางตลาดหุ้นจีนเพิ่มสูงขึ้น จนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวต่อราคาทองคำ ทั้งนี้ในส่วนของตัวราคาทองคำยังคงได้รับปัจจัยหนุน เมื่อสถาบันจัดอันดับ เอส แอนด์ พี ชี้รัฐบาลต่างๆไม่มีทางเลือกนอกจากเพิ่มเพดานการใช้จ่ายเพื่อหนุนเศรษฐกิจ มุมมองดังกล่าวกระตุ้นทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อ เพราะการที่เหล่าบรรดาธนาคารกลางหรือรัฐบาลต่างๆของหลายประเทศยังคงเพิ่มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรืออัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทิศทางเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น ซึ่งจะกลับมาส่งผลเชิงบวกต่อทองคำเพิ่มเติม ทั้งนี้นักเศรษฐศาสตร์ของ เอส แอนด์ พี Global Rating ซึ่งเป็นสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ ระบุว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจโลกชะลอตัวมากขึ้น ขณะที่รัฐบาลประเทศต่างๆไม่มีทางเลือกที่จะต้องใช้จ่ายเงินเพื่อสนับสนุนภาคเศรษฐกิจและภาคครัวเรือน แนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างมุมมองเชิงบวกต่อราคาทองคำเพิ่มเติม อย่างไรก็ตาม การขยับขึ้นของทิศทางตลาดหุ้นจีน ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาสร้างแรงกดดันต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ทั้งนี้เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปรับตัวพุ่ง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รับแบงก์ชาติจีนคงอัตราดอกเบี้ย ขณะที่ธนาคารกลางจีนตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดี แอล พี อาร์ ทั้งประเภท หนึ่ง ปีและ สาม ปีในวันนี้ ขณะที่แนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นยังคงได้รับแรงหนุนจากศูนย์การระดมทุนแห่งชาติและองค์กรธนาคารกลางต่างๆ เปิดเผยถึงทิศทางอัตราการปล่อยกู้ในทิศทางตลาดหุ้นจีนที่ยังคงมีแนวโน้มผ่อนคลายมาตรการหรือกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าว ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลเชิงบวก และหนุนให้ทิศทางตลาดหุ้นจีนมีทิศทางสดใส นอกจากนี้ยังคงมีความหวังว่าในส่วนของบริษัทประกันภัยจากทางฝั่งจีนอาจจะกลับเข้ามา ถือครองหรือลงทุนในตลาดหุ้นจีนเพิ่มเติม หลังจากมีการได้รับการอนุญาตเพิ่มเพดานการลงทุน ทั้งนี้สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ทิศทางตลาดหุ้นจีนมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมสดใสมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ทองคำยังคงได้รับแรงกดดันเมื่อ โกลแมนแซค คาดการณ์สหรัฐจะมีวัคซีนโควิด สิบเก้า ใช้ภายในสิ้นปีนี้ ทั้งนี้มุมมองของ โกลแมนแซค มีการคาดการณ์ว่าการทดลองวัคซีนโควิด สิบเก้า กับผู้ป่วย สามหมื่น คน ซึ่งจะมีกำหนดเริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ทำให้มีโอกาสที่สหรัฐเองจะมีวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ภายในปี สองพันยี่สิบ สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย และยังคงมีแรงขายทำกำไรทองคำสลับออกมาเมื่อราคาขยับและมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ในส่วนของกราฟและกลยุทธ์การลงทุนในตัวตลาดทองคำ ทั้งนี้ราคาทองคำแม้ว่าในระยะสั้นจะแกว่งตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบในลักษณะของไซด์เวย์หรือทรงตัวในระดับสูง แต่แนวโน้มหรือโมเมนตัมในระยะกลางยังคงรักษาระดับหรือทิศทางเชิงบวกไว้ได้ อย่างไรก็ตามหากดูในส่วนของการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในระยะสั้น พบว่าราคาทองคำ เมื่อขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น จะยังคงมีกรอบแนวต้านด้านบนในโซน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งหลายครั้งหรือประมาณเกือบ สอง สัปดาห์หรือสัปดาห์กว่าๆราคาทดสอบในส่วนของโซนดังกล่าว ยังคงมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา ทั้งนี้อย่างไรก็ตาม แนะนำหากราคาขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น อาจแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง ถ้ายังไม่สามารถยืนหรือผ่านระดับสูงสุดในรอบเกือบ เก้า ปีบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ ขณะที่ในช่วงค่ำวันนี้ให้จับตาการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำ หากหลุดกรอบหรือ channel ซึ่งเป็นแนวรับย่อยบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหก หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคามีโอกาสปรับฐานหรืออ่อนตัวลงต่อ หาโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ดังนั้นในส่วนของการเข้าซื้ออาจรอราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมา หากไม่หลุดในส่วนของแนวรับสำคัญ ตั้งแต่โซน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวรับจิตวิทยา หรือกรอบที่เป็น channel ของทิศทางขาขึ้น บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ยังคงแนะนำเข้าซื้อทำกำไรจากการ rebound หรือการแกว่งตัวในกรอบ แต่หากราคาเกิดหลุดกรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นของราคาทองคำในระดับดังกล่าว สถานะซื้อควร stop loss หรือตัดขาดทุนเพื่อควบคุมความเสี่ยง อย่างไรก็ตามการเสี่ยงเปิดสถานะขายสามารถทำได้ แต่ควรมีการตั้งจุด stop loss หรือตัดขาดทุนหากราคาทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ในรอบเกือบ เก้า ปี บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ ในส่วนของนักลงทุนในตลาด ที เฟก แนะนำเปิด long position ในส่วนของตัว จี เอฟ คิว ยี่สิบ โดยมีแนวรับที่ระดับ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อบาททองคำ และแนวต้านที่ระดับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ บาทต่อบาททองคำ ขณะที่ จี โอ ยู ยี่สิบ ให้เปิด long position ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แล้วก็ทยอยแบ่งปิดสถานะเพื่อทำกำไรบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง และขอให้โชคดีในการลงทุน สวัสดีครับ